รอบรั้วปีศาจแดงประจำการเช้าวันพุธที่ สิบห้า มกราคม ยังคงเดินหน้ากันต่อกับชีวิตในปีปฏิทิน สองพันยี่สิบห้า ที่เผลอแค่แป๊บๆเดือนแรกของปีก็ผ่านไปแล้วครึ่งทางนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดหลังเปิด สอง เกมแรกของปีโดยผลงานอันยอดเยี่ยม จากการบุกเสมอลิเวอร์พูลเกมลีกและเก็บชัยชนะในการดวลลูกโทษเหนืออาร์เซนอลในรอบ สาม เอฟ เอ ครับสถานีต่อไปของรูเบน อโมริมและลูกทีมปีศาจแดง จะเป็นการกลับไปเล่นในบ้านของตัวเองเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ ยี่สิบเอ็ด ในวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนี้ช่วงเวลาตีสามหรือก็คือช่วงคาบเกี่ยวคืนวันพฤหัสต่อเช้ามืดวันศุกร์พบกับเซาท์แฮมป์ตันทีมบ๊วยของตาราง แน่นอนนะครับว่านี่คือเกมประเภท must win หรือต้องชนะเท่านั้นสำหรับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดหากผลลัพธ์เป็นอื่นแม้เพียงแค่เสมอก็จะถือว่าน่าผิดหวังอย่างสิ้นเชิง เพราะเซาท์แฮมป์ตันซีซั่นปัจจุบันเล่นมา ยี่สิบ เกม เก็บชัยชนะไปเพียงแค่เกมเดียวแพ้ไปมากถึง สิบหก เกม คือถ้าจะหาหมูมาเฉือนเล่นเพื่อต่อยอดเพิ่มความมั่นใจให้ทีมรวมถึงเก็บเกี่ยวคะแนนให้ได้มากที่สุดเพื่อเอาตัวห่างจากโซนตกชั้นนี่แหละครับเกมที่ปีศาจแดงต้องทำให้ได้สำหรับรอบวันที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดยังได้ข่าวดีต่อเนื่องอีกด้วยเมื่อมีการยืนยันออกมาแล้วจากทางพรีเมียร์ลีกว่าพวกเขาไม่มีการละเมิดกฎผลกำไรและความยั่งยืนทางการเงินประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ แต่เคสนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่ปีศาจแดงทีมเดียวแต่อย่างใดนะครับเพราะแถลงการที่มีออกมาคือการระบุว่าทุกสโมสรถือว่าปฏิบัติตามกฎนี้ทั้งสิ้นส่วนในแง่ที่เกี่ยวกับแมนยูไนเต็ดสิ่งนี้หมายความว่ากระบวนการลดต้นทุนค่าใช้จ่ายตลอดเวลาที่ผ่านมาซึ่ง Ineos Group ดำเนินการเท่ากับปรากฏผลนะครับและจะทำให้จากนี้ไปพวกเขาจะสามารถหายใจหายคอได้ลงมากขึ้นเพราะบ่วงเรื่องกฎการเงิน พี เอส อาร์ ตรงนี้ที่จ่อคอพวกเขามานานมีการคลายตัวลงไปบ้างแล้วในเบื้องต้นแต่ก็เช่นกันนี้ไม่ใช่สัญญาณว่าพวกเขาจะทำอะไรก็ได้ตามใจชอบแบบมือเติบนะครับหากแต่น่าจะถือว่าเป็นสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่ที่พวกเขาต้องบริหารจัดการเรื่องพวกนี้เพื่อไม่ให้ตัวเองกลับมาตกอยู่ในสถานะที่ยากลำบากอย่างก่อนหน้านี้อีกซะมากกว่าทางด้านของรูเบน อโมริมกุนซือปีศาจแดงที่ทำงานมายังไม่ถึง สาม เดือนตอนนี้ต้องบอกว่าเขาได้รับเสียงสรรเสริญเยอะมากๆนะครับโดยเฉพาะแง่ของการที่เขามั่นคงในหลักการวิธีการเล่นแบบของเขาเองตั้งแต่วันแรกและแม้ตลอดรายทางเวลาที่ทีมมีผลงานเลวร้ายยังการแพ้ติดต่อกันและเขาถูกสื่อจี้ถามว่าอย่างนี้ต้องเปลี่ยนระบบเพื่อเก็บผลลัพธ์ตรงหน้าให้ห่างจากโซนตกชั้นไปก่อนหรือไม่เขาก็ยังยืนยันไอเดียของเขาว่าต้องมาทางนี้เท่านั้นที่สุดแล้วดอกผลมันเริ่มงอกงามออกมาให้เห็นในสองเกมหลังสุดว่าระบบไม่ใช่ปัญหาจริงๆแต่ปัญหาคือเรื่องของ mentality ทีมที่หย่อนยานและอ่อนแอเกินไปจนทำให้ไม่ว่าจะเป็นระบบไหนเข้ามาก็มักพังภาพอยู่เสมอโรลี่สมิธหัวหน้าผู้สื่อข่าวฟุตบอลของนิวยอร์กไทม์ได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้เกี่ยวกับรูเบน อโมริมในตอนนี้ผ่านรายการ บี บี ซี Radio ไฟว์ Live Monday Night Club ระบุว่าตอนนี้มันไม่มีคำถามอีกแล้วข้อแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือตอนนี้รูเบนรู้จักทีมของเขามากขึ้นแล้วมันอาจมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเกี่ยวกับตำแหน่งคู่สิบหลังลาสมุสฮอยลุนแต่หลักๆคือตอนนี้เขารู้วิธีการที่จะดึงเอาบางสิ่งบางอย่างเชิงบวกออกมาจากทีมที่เขามีและนั่นจะเป็นหนทางที่ช่วยพาให้ยูไนเต็ดผ่านฤดูกาลนี้ไปได้และจะได้เริ่มผ่าตัดทีมขนาดใหญ่ตอนหน้าร้อนเดินทางมาถึงนอกจากนั้นแล้วสิ่งที่ผมคิดว่าสำคัญมากก็คือรูเบนจะได้มีเวลาในสนามฝึกซ้อมกับทีมของเขามากขึ้นเรื่อยๆตรงนี้จะเป็นอีกจุดสำคัญไม่แพ้กันด้วย นอกจากนี้ก็จะมีบทความของซีเวนเลลสตันเขียนไว้บนแมนเชสเตอร์ อีฟนิ่งนิวบนหัวข้อที่ชวนให้คิดตามนั่นคือการระบุว่าในที่สุดยูไนเต็ดก็เริ่มส่งสัญญาณว่าพวกเขามีคุณสมบัติอย่างหนึ่งที่ทีมอย่างแมนซิตี้ลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลมีออกมาให้เห็นโดยซีเวนเลลสตันระบุว่าแม้ตลอดลายทางการทำงานของกุนซือชาวโปรตุเกสที่ผ่านมาจะมีบางช่วงที่เกิดคำถามกังขาในความเหมาะสมของเขาว่าจะใช่กุนซือที่ดีพอกับภารกิจการกุมทัพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือไม่หรือบางคำถามที่เกิดขึ้นตอนทีมแพ้ติดๆกันว่าระบบหลังสามของเขาบางทีอาจไม่เหมาะกับฟุตบอลอังกฤษและสุ่มเสี่ยงจะทำให้เขาตกงานหรือเปล่าแต่สิ่งที่ชัดเจนก็คือความดึงดันมุ่งมั่นที่จะใช้ระบบการเล่นนี้ต่อไปแม้ผลลัพธ์ในบางช่วงไม่เป็นอย่างที่คาดหวังสุดท้ายจุดนี้มันจะกลายมาเป็นผลดีต่อตัวของรูเบน อโมริมเองในอนาคตอย่างไม่ต้องสงสัยสตีเวนเลลสตันยกเคสนี้ไปเปรียบเทียบกับเอริกเทนฮากที่เข้ามาทำทีมปีศาจแดงด้วยปรัชญาฟุตบอลที่มีเอกลักษณ์ในแบบของเขาอย่างตอนทำทีมอาแจกแต่ผ่านไปไม่กี่เกมที่ผลลัพธ์ในสนามไม่ออกดอกผลกุนซือชาวดัตช์ตัดสินใจละทิ้งอุดมการณ์โดยบทความของสตีเวนเลลสตันใช้คำว่าเอริกเทนฮากเลือกที่จะลดคุณค่าของตัวเองลงไปเมื่อเจอกับอุปสรรคในระยะแรกๆของการดำรงตำแหน่งซึ่งนั่นเองที่ทำให้กุนซือชาวดัตช์ต้องเจอกับความยากลำบากในระยะยาวที่เขาต้องมาคอยปรับแก้ปรัชญาทำทีมอยู่เสมอไม่จบไม่สิ้นทีนี้เมื่อมองมายังปัจจุบันรูเบน อโมริมเจอกับช่วงเวลาในระยะเริ่มต้นการทำงานที่ค่อนข้างคล้ายกันโดยเฉพาะในแง่การเก็บผลลัพธ์แต่สิ่งที่กุนซือชาวโปรตุเกสเลือกทำนั่นคือการยืนกรานที่จะไม่เปลี่ยนแปลงระบบการเล่นที่เป็นลายเซ็นของตนเองสิ่งนี้ทำให้ทีมดำเนินมาต่อบนเอกลักษณ์ที่ชัดเจนมากขึ้นจุดนี้นี่เองครับที่ซีเวนเลลสตันชี้ว่ามันจะมีส่วนอย่างมากในการช่วยให้รูเบน อโมริมประสบความสำเร็จในระยะยาวหรืออย่างน้อยๆทำไมประสบความสำเร็จแต่สิ่งที่เขาจะได้รับแน่นอนก็คือความเคารพนับถือในฐานะโค้ชฟุตบอลชั้นดีที่มีไอเดียฟุตบอลที่นำไปใช้ได้จริงนอกจากนี้ซีเวนเลลสตันยังตั้งข้อสังเกตด้วยว่าอาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ตอนนี้เราเริ่มได้เห็นผู้เล่นปีศาจแดงเล่นตามแนวทางไอเดียของรูเบน อโมริมได้ดีขึ้นเรื่อยๆแน่นอนว่าส่วนสำคัญคือการมี session ซ้อมที่มากขึ้นแต่อีกส่วนหนึ่งซีเวนเลลสตันชี้ว่ามันอาจเกิดมาจากความศรัทธาที่ก่อตัวขึ้นจากการได้เห็นว่าโค้ชของทีมหนักแน่นในจุดยืนเรื่องไอเดียฟุตบอลขนาดไหนจริงๆตรงส่วนนี้มันไปสอดคล้องกับเนื้อหาสัมภาษณ์บางช่วงของบรูโน่ เฟร์นันเดสที่ให้ไว้กับทางสกายสปอร์ตและมีเผยแพร่ในรอบวันที่ผ่านมาด้วยนะครับเนื้อหาช่วงที่สามารถจับมาโยงกับข้อสังเกตของซีเวนเลลสันได้ก็คือวรรคคำที่กัปตันปีศาจแดงบอกว่าเมื่อคุณไม่ได้ผลลัพธ์การแข่งขันที่ดีเมื่อผลงานคุณไม่ดีมันจะเริ่มกัดกร่อนความเชื่อมั่นให้จางหายไปจากตัวคุณรวมถึงทุกสิ่งที่คุณทำมาจะถูกตั้งแง่แต่ผมคิดว่านั่นคือหนึ่งในสิ่งที่ดีที่เรามีในฐานะทีมเราเชื่อมั่นในสิ่งที่กำลังทำเราเชื่อในสิ่งที่กำลังฝึกฝนเราเชื่อในสิ่งที่ทีมงานต้องการให้เราเป็นในฐานะทีมคนทั่วไปคิดว่าผู้จัดการทีมต้องเปลี่ยนไปเล่นเป็นหลังสี่ตัวเพราะหลังสามมันไม่ work แต่คุณรู้ไหมทุกครั้งที่แพ้หรือทุกครั้งที่มีอะไรผิดพลาดเกิดขึ้นทุกคนก็ต่างมักมีความคิดเห็นเกี่ยวกับสิ่งที่คุณควรทำแตกต่างกันออกไปแต่ผู้จัดการทีมของเรามีแนวคิดเป็นของตัวเองชัดเจนและนั่นทำให้สิ่งที่เราทุกคนในฐานะผู้เล่นเข้าใจจริงๆก็คือผู้จัดการทีมศรัทธาในสิ่งนั้นและนั่นทำให้ไม่มีทางเลยที่คุณจะไม่รู้สึกศรัทธาไปด้วยดังนั้นทุกสิ่งที่เขาพูดกับคุณทุกสิ่งที่เขาและทีมงานพยายามจะถ่ายทอดให้กับคุณเขาทำในแบบที่พาให้เราเชื่อมั่นจริงๆในสิ่งที่เรากำลังทำแม้แต่ในเกมที่คุณเสียประตูหรือคุณต้องเสียประตูหรืออะไรก็ตามเขาแค่ต้องการให้เราเข้าใจว่า สิ่งที่เรากำลังทำอยู่นั้นจะนำมาซึ่งผลลัพธ์แบบไหนได้บ้างหากเราทำมันอย่างถูกต้องก่อนนั่นแหละครับบางคำพูดของบรูโน่ เฟร์นันเดสที่ค่อนข้างสะท้อนชัดเจนว่าสิ่งที่ซีเวนเลลสันเขียนเป็นบทความเอาไว้พร้อมตั้งข้อสังเกตเรื่องว่ามันอาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ตอนนี้เราได้เห็นผู้เล่นยูไนเต็ดกลับมาเล่นอย่างมีชีวิตชีวาและเริ่มกลืนหรือเข้าใจไปกับระบบของรูเบน อโมริมมากขึ้นว่ามันอาจเกิดมาจากภาวะความศรัทธาที่ตัวผู้นำอย่างรูเบน อโมริมมีต่อปรัชญาฟุตบอลของเขาและเลือกจะยึดมั่นในสิ่งนี้แม้ยามที่ผลลัพธ์เกมการแข่งขันไม่เป็นใจจนสุดท้ายแล้วมันก็ก่อตัวเป็นความศรัทธาไปสู่ตัวนักเตะที่มั่นใจในโค้ชและไอเดียของโค้ชมากขึ้นจนสามารถจะปฏิบัติตามสิ่งที่ระบบต้องการได้ดีขึ้นเรื่อยๆอย่างที่เราได้เห็นกันในสองเกมที่ผ่านมาทีนี้ย้อนกลับไปที่เรื่องของโปรแกรมการแข่งขันหลังจากที่ต้องลงเล่นในฐานะทีมเยือนสองเกมติดกันแถมเป็นเกมเยือนหนักๆอย่างการเจอลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลที่สุดแล้วสามเกมต่อจากนี้ที่เริ่มจากการเจอกับเซาท์แฮมป์ตันลูกทีมของรูเบน อโมริมจะได้กลับมาเล่นในบ้านต่อเนื่องเป็นจำนวนสามเกมนั่นคือพบกับเซาท์แฮมป์ตันไบรตันและเรนเจอร์ เอฟ ซี ในยูโรปาลีกสามเกมดังกล่าวนี้แหละครับที่น่าสนใจในแง่ของการต่อยอดโมเมนตัมที่กำลังดีของทีมให้ต่อเนื่องทางนักข่าวของสกายสปอร์ตครับก็เขียนข้อคิดเห็นเอาไว้ได้น่าสนใจโดยเขาได้ชี้ว่าท่ามกลางบรรยากาศชื่นมื่นแห่งความสุขจากผลงานในเกม เอฟ เอ คัพและการเสมอกับลิเวอร์พูลด้วยฟอร์มที่แข็งแกร่งเราแทบจะลืมไปว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดไม่มีชัยชนะเลยในหกนัดหลังสุดนับตั้งแต่ชัยชนะครั้งล่าสุดของพวกเขาก็คือการพลิกสถานการณ์กลับมาเอาชนะแมนซิตี้ สองหนึ่ง หกเกมที่ผ่านมาแมนยูไนเต็ดแพ้สี่นัดและเสมอสองนัดเพียงแต่ว่าสองเกมหลังสุดนี้ยูไนเต็ดแสดงให้เห็นถึงด้านที่แตกต่างออกไปเป็นด้านใหม่ๆในแง่ที่ทีมของรูเบน อโมริมคาดหวังไว้ตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาหลักๆแล้วสองเกมหลังสุดพวกเขาโดดเด่นมากในเรื่องความแข็งแกร่งทางจิตใจทั้งเกมที่แอนฟิลด์และเอมิเรตสเตเดียมแต่ความท้าทายที่แท้จริงสำหรับลูกทีมของรูเบน อโมริมก็คือพวกเขาสามารถรักษาระดับของพวกเขาไว้ได้หรือไม่เมื่อต้องเผชิญหน้ากับทีมที่ตามหน้าสื่อเรียกกันว่าทีมที่ด้อยกว่าพวกเขาสิ่งที่ผมจะสื่อก็คือมันไม่มีการทดสอบความมุ่งมั่นของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดแบบไหนจะดีไปกว่าเกมเหย้าในบ้านของพวกเขาเองที่ต้องเจอกับทีมบ๊วยของตารางแบบนี้อีกแล้วถ้าพวกเขาสามารถชนะเกมได้อย่างเด็ดขาดเราถึงจะอาจพูดได้ว่าเราสามารถจริงจังกับฟอร์มการเล่นใหม่แบบนี้ของพวกเขาได้นั่นแหละครับประเด็นน่าสนใจคือด้วยตัวระบบหลังสามของรูเบน อโมริมกับสองเกมที่ผ่านมาซึ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับก็คือพวกเขาเล่นในรูปแบบของทีมรองมากกว่าทีมเป็นต่อซึ่งตัวระบบมันสนับสนุนในตัวมันเองอยู่แล้วเนื่องจากแผนหลังสามเวลาปรับ shape มาเล่นเกมรับพวกเขาจะมีลายเกมรับหน้าประตูมากถึงห้าตัวบวกกับคู่มิดฟิลด์หมายความว่าเวลาเล่นเกมรับผู้เล่นในประเภทตัวรับธรรมชาติของปีศาจแดงจะมี ห้าถึงหก ตัวอยู่เสมอขึ้นอยู่กับว่าเกมนั้นๆจะใช้วิงแบ็กที่มาจากพื้นฐานฟูลแบ็กหรือปีกนอกเหนือจากนั้นมันจะมีคำถามด้วยว่าแมนยูไนเต็ดจะสามารถครอบครองกระแสเกมให้กดคู่แข่งได้ต่อเนื่องหรือไม่เมื่อต้องเล่นระบบนี้กับทีมที่มีสถานะเป็นรองพวกเขาและที่สำคัญกว่าอะไรก็คือเกมกับเซาท์แฮมป์ตันมันจะเป็นเกมที่พิสูจน์อีกครั้งว่าปัญหาเดิมๆของยูไนเต็ดอย่างไอเดียการเจาะเข้าทำที่ตีบตันเวลาเจอทีมแพ็กเกมรับต่ำในแดนได้รับการแก้ไขหรือปรับปรุงให้ดีขึ้นแล้วจริงๆหรือยังครับในคืนวันพฤหัสต่อเช้ามืดวันศุกร์นี้รูเบน อโมริมและลูกทีมจะพบครับว่าพวกเขากลับมาสู่โจทย์ตั้งต้นที่เป็นปัญหาของพวกเขามาก่อนหน้านี้นั่นคือทำยังไงจะเล่นกับทีมที่มีสถานะเป็นรองกว่าพวกเขาให้ดูเหมือนเวลาที่ทีมอย่างลิเวอร์พูลแมนซิตี้หรืออาร์เซนอลเขาเล่นเวลาเจอกับทีมเป็นรองนั่นแหละครับ